สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาดนตรีนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง โน้ตดนตรีสากลนะคะ โดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะโน้ตดนตรีสากลคืออะไร เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันแพร่หลายนะคะ มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน มีเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ ดังนี้นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสัญลักษณ์โน้ตสากลตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงสั้นยาวของเสียงดนตรี ดังนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือโน้ตตัวกลม มีค่ามากที่สุดเลยก็คือสี่จังหวะ สมมุติว่าโน้ตตัวนี้เป็นเสียงโด ก็จะออกเสียงดังนี้นะคะ โด อ่า สี่จังหวะเนาะ ก็คือเคาะสี่ครั้งอะค่ะ ต่อไปโน้ตตัวขาวนะคะ มีค่าสองจังหวะ ก็คือมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม ก็จะเป็นถ้าออกเสียงโดก็โด ต่อไปโน้ตตัวดำมีค่า หนึ่งจังหวะ หรือมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวนะคะ โน้ตตัวที่อยู่ข้างบน ถ้าออกเสียงโดก็จะเป็นโด อ่า ต่อไป คาเบตหนึ่งชั้นมีค่าครึ่งจังหวะ ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะคะ ถ้าออกเสียงก็จะเป็น โด อ่า ก็คือ สั้น สั้นลงนะคะ ต่อไปคาเบตสองชั้นหนึ่งส่วนสี่จังหวะนะคะ จังหวะยิ่งสั้นลงเรื่อยๆนะคะ คาเบตสามชั้นหนึ่งส่วนแปดจังหวะ และคาเบตสี่ชั้นหนึ่งส่วนสิบหกจังหวะ อ่า ถ้าคุณครูถามนะคะ ว่าโน้ตตัวใดมีค่ามากที่สุดของโน้ตสากล ให้ตอบว่าโน้ตตัวกลม แต่โน้ตตัวใดที่มีค่าน้อยที่สุดของโน้ตสากลก็คือคาเบตสี่ชั้นนั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ กุญแจประจำหลักนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้กำหนดระดับเสียงของตัวโน้ตนะคะ บันทึกลงบรรทัดห้าเส้น วันนี้ที่คุณครูเอามาก็คือ กุญแจประจำหลักซอนกับกุญแจฟา เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ กุญแจซอนคืออะไร อ่า มีรูปลักษณะยังไง นักเรียนอาจจะเคยเห็นในรูปภาพนะคะ หรือในหนังสือ อ่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเขียนเขาจะเริ่มต้นที่เส้นที่สองนะคะ นี่ตรงนี้ ตรงที่แดงๆที่ครูขีดไว้นะคะ อ่า ดังนั้นเลยจำง่ายๆเลยว่าเราท่องสูตรเลยนะคะ จำง่ายๆว่าเสียงซอน ถ้าหัวคาบเส้นที่สองนี้จะอยู่กุญแจประจำหลักซอน ก็จะ ขึ้นว่าเป็นเสียงซอน แทนสัญลักษณ์ด้วยตัว G อ่ะ เดี๋ยวขอทบทวนเรื่องเก่าก่อนนะคะ ก็คือ เวลาบันทึกโน้ตบันทึกคาบเส้นสลับกับในช่อง เวลาไล่บันไดเสียงก็จะไล่บันไดเสียงจากต่ำไปหาสูงใช่ไหมคะ ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูอยากรู้ว่าตัวก่อนที่เสียงซอนก็คือตัวก่อนซอนก็คือฟาหรือแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว F นะคะ บันไดเสียงจะต้องลงมาข้างล่างเพราะเสียงต่ำกว่าซอนเนาะ อ่ะคาบเส้นเมื่อกี้คาบเส้นที่สองดังนั้น ครูบอกว่าคาบเส้นสลับกับในช่อง อันนี้ก็ต้องอยู่ในช่องที่หนึ่ง เสียงมี จากเมื่อกี้ฟาในช่องที่หนึ่งแล้ว เสียงมีจะต้องคาบเส้นที่หนึ่งแทน ต่อไปคาบเส้นสลับกับในช่องนะคะ เรแทนด้วยตัว D นะคะ ก็คือจากคาบเส้นแล้วก็ต้องอยู่ใต้เส้นลงไล่บันไดเสียงลงมานะคะ โดอ้าวไม่มีเส้นแล้วดังนั้นเราใช้เส้นน้อย เส้นน้อยก็คือเส้นสั้นๆที่ขีดเหนือหรือใต้บรรทัดห้าเส้นนะคะ อ่า ดังนั้นอันนี้ก็เปรียบเหมือนแบบว่าคาบเส้นนะคะ คาบเส้นน้อยเนาะ ต่อไปถ้าอยากได้ บันไดเสียงขึ้นไปสูงหลังซอนอีกก็ลานะคะ ลาแทนด้วยตัว A นะคะ จากซอนคาบเส้นที่สอง ลาต้องสลับกับในช่องใช่ไหมคะ ในช่องที่สอง T แทนด้วยตัว B นะคะ จากค่าในช่องที่สองก็จะเป็นคาบเส้นที่สาม โด จากตัว T นะคะ คาบเส้นที่สามก็จะเป็นในช่องที่สามอ่าอันนี้โดสูงนะคะ เวลาจะบันทึกโน้ตนะคะอ่าถ้ากุญแจประจำหลักซอน ให้จำตัวนี้ เสียงซอนคาบเส้นที่สองแล้วให้นักเรียนไล่บันไดเสียงขึ้นและลงเองนะคะ ก็คือจำไว้ว่าจะต้องบันทึกโน้ตคาบเส้นสลับกับในช่องนะคะให้นักเรียนจดจำและให้เข้าใจนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะจำตำแหน่งได้นะคะ ต่อไปกุญแจประจำหลักต่อไปก็คือกุญแจฟานั่นเอง เรามาดูกุญแจฟา คุณครูบอกไว้ก่อนนะ กุญแจฟาก็คือมีระดับเสียงต่ำกว่ากุญแจซอนนะคะ ลักษณะของกุญแจฟานะคะคล้ายๆเลขหนึ่งไทยแล้วมีจุดสองจุดนะคะ นักเรียนดูที่หัวของกุญแจฟาหัวกลมๆอย่างนี้อยู่อะไรคะคาบเส้นที่สี่ วิธีการจำชื่อฟาดังนั้นเราดูที่ตัวฟาเนาะ ฟาแทนด้วยตัว F นะคะคาบเส้นที่สี่จริงไหมจริงนี่เลยนะคะให้นักเรียนจำแบบนี้จะได้ง่ายๆนะคะ อ่ะก่อนหน้าฟาคือมีก็คือตัว E นะคะจากคาบเส้นที่สี่เลื่อนลงมาข้างล่างก็ต้องเป็นในช่องที่สามเรแทนด้วยตัว D จากในช่องที่สามก็เปลี่ยนเป็นคาบเส้นอ่าคุณครูบอกนะคาบเส้นสลับในช่องนะก็เป็นคาบเส้นที่สามเสียงเรนะคะต่อไปเสียงโดจากเมื่อกี้เรที่คาบเส้นใช่ไหมคะถอยหลังลงมาก็จะเป็นในช่องที่สองนะคะต่อไปแล้วหลังฟาล่ะก็คือเสียงซอนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว G จากอ่ะจากฟาใช่ไหมคะคาบเส้นที่สี่คาบเส้นสลับในช่องใช่ไหมก็เป็นในช่องที่สี่แทนลาแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว A จากในช่องที่สี่ก็เป็นคาบเส้นที่ห้าขึ้นไปนะคะได้บันไดเสียงขึ้นเนาะ T แทนด้วยตัว B อ่าบนบรรทัดห้าเส้นใกล้จะหมดเส้นแล้วดังนั้น ก็จะอยู่บนบรรทัดห้าเส้น ทีนี้อยากได้เสียงโดแล้วทำไงล่ะก็คือเอาเส้นน้อยนะคะมาช่วยนะคะก็คือตัวโดนะคะแทน ใช้เส้นน้อยมาช่วยก็จะเป็นคาบเส้นนะคะอ่าตัวโดตัวนี้คุ้นๆนะคะ ก็คือ เป็นตัวโดเดียวกับกุญแจซอนนะคะ อ่าดังนั้นกุญแจซอนจะอยู่เหนือ อยู่บนนะคะ และกุญแจฟาก็คือจะมีเสียงต่ำกว่านะคะ ให้นักเรียนจำและทบทวนนะคะ อ่ะต่อไป ข้อที่สามบันไดเสียงนะคะ เสียงของตัวโน้ตที่นำมาเรียงตามลำดับนะคะ จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง หรือจากอ่าเสียงต่ำหาเสียงสูงเขาเรียกว่า บันไดเสียงขาขึ้น จากเสียงสูงลงมาหาเสียงต่ำเขาเรียกว่าบันไดเสียงขาลงนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดู บันไดเสียงขาขึ้นเป็นยังไง อันนี้ใช้กุญแจซอนนะคะ ที่คุณครูเอาตัวอย่างมา บันไดเสียงขึ้น รูปร่างลักษณะเส้นที่ขึ้นก็จะเป็นตรงหัวตัวโน้ตนะคะ เฉียงขึ้นใช่ไหมคะ อ่าจะเป็นเฉียงขึ้น ก็จะเป็นเวลาท่องโน้ตก็จะเป็นอ่าตัวดำหนึ่งจังหวะนะคะ ก็จะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด ประมาณนี้นะคะ แต่บันไดเสียงขาลง หัวลูกศรอ่าหัวตัวโน้ตก็จะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ อ่า อันนี้ก็หนึ่งจังหวะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวดำนะคะ ก็จะเป็น โด ทีลา ซอนฟา มีเรโด อ่าประมาณนี้นะคะ อ่าต่อไป ตัวหยุดค่ะอ่าอันที่สี่ตัวหยุดเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วขณะนะคะ เรามาดูตัวหยุดนะคะ แต่ละตัวมีรูปร่างลักษณะต่างกันนะคะ อันนี้คือตัวหยุดที่บันทึกลงบนบรรทัดห้าเส้นเรามาดูตัวหยุดแรกก่อน เขาบอกว่าให้เงียบเสียงชั่วขณะหรือหยุดนั่นเองนะคะ ตัวหยุดตัวกลมอ่าตัวกลมจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่ามีค่า สี่จังหวะใช่ไหมคะ ก็คือมีค่ามากที่สุดเลย ถ้าออกเสียงตัวนี้ สมมติเป็นเสียงโดก็จะเป็นโด ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเจอตัวนี้เมื่อไหร่ อ่า ตัวที่อยู่ใต้เส้นที่สี่นับจากล่างขึ้นบนนะคะ เส้นล่างคือหนึ่ง ไล่ขึ้นไปสอง สาม สี่ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทื่อๆดำๆนี่อยู่ใต้เส้นที่สี่นะคะ ก็คือตัวหยุดตัวกลมนั่นเอง เงียบเสียงชั่วขณะนะคะ ก็จะเป็น อ่าก็เงียบไปสี่จังหวะนั่นเอง ต่อไปตัวหยุดตัว ขาว คล้ายๆตัวหยุดตัวกลมเลย แต่ตำแหน่งเปลี่ยนไปนะคะ ก็คืออยู่บนเส้นที่สามนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทื่อๆดำๆมีค่าหยุดสองจังหวะ อ่า หยุดสองจังหวะ เพราะตัวขาวมีสองจังหวะเนาะ ก็คือเงียบไปสองจังหวะ ถ้าเจอตัวนี้ก่อน สมมติเป็นเสียงโด ก็จะออกเสียงโด แต่ถ้าเกิดเจอตัวนี้ ก็คือไม่ต้องออกเสียงใดๆ ต่อไปตัวหยุดตัวดำคล้ายๆเลขเก้าไทยนะคะ ก็คือหยุดหนึ่งจังหวะ อันนี้ออกเสียงหนึ่งจังหวะ ตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น หยุดครึ่งจังหวะหรือหนึ่งส่วนสองจังหวะนะคะ ตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้น อ่า ดูที่หัวของตัวนะคะ ตัวหยุดเนาะ มีสองหัว นะ ก็จะหยุดหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ตัวหยุดตัวเขบ็ตสามชั้น หยุดหนึ่งส่วนแปดจังหวะ และสุดท้ายตัวหยุดตัวเขบ็ตสี่ชั้นนะคะ ก็คือสี่หัวน่ะ ก็หยุดหนึ่งส่วนสิบหกจังหวะนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่ห้าเส้นกั้นห้อง คือเส้นที่ไว้แบ่งห้องเพลงนะคะ เป็นเส้นที่ขีดขวางตั้งฉากกับบรรทัดห้าเส้น ใช้แบ่งกลุ่มจังหวะเพลง โดยในแต่ละห้องเนี่ยจะมีจังหวะเท่าๆกันนะคะ ส่วนเส้นกั้นห้องที่เป็นเส้นหนานะคะ มีสองเส้น เส้นหน้า เส้นหน้าเป็นเส้นบาง ต่อด้วยเส้นหนา เขาเรียกว่าเส้นจบเพลง อ่ะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูภาพนะคะ จะได้เห็นและเข้าใจมากยิ่งขึ้น อ่ะ มาดูเส้นกั้นห้องก่อน เส้นกั้นห้องก็คือเส้นเดียว บางๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้นที่ขีดตั้งฉากเนาะ ต่อไปเส้นจบเพลงให้รู้ว่าเพลงนั้นกำลังจะจบแล้ว ก็คือมีสองเส้นก็คือเส้นหน้าเป็นเส้นบาง เส้นหลังเป็นเส้นหนานะคะ อันนี้ไม่ยาก อ่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ข้อที่หก เครื่องหมายกำหนดจังหวะ มีลักษณะเป็นสองตัวเลขนะคะ ก็คือเขียนคล้ายๆกับเศษส่วนเลย ใช้เพื่อแสดงจังหวะนะคะ และอัตราจังหวะของเพลง จะเขียนไว้หลังกุญแจประจำหลัก อ่ะ ที่คุณครูเอามาเป็นตัวอย่างนี่ก็คือกุญแจซอนนะคะ อ่ะ มันจะมีเลขตัวบนและเลขตัวล่างนะคะ เลขตัวบนคืออะไร ก็คือการแบ่งจังหวะในแต่ละห้องนะคะ เช่น สอง สี่ ข้างบนเป็นสองใช่ไหมคะ แต่ละห้องก็จะมีสองจังหวะ สาม สี่ ข้างบนเป็นสาม แต่ละห้องมีสามจังหวะ สี่ สี่ ข้างบนเป็นสี่ใช่ไหมคะ แต่ละห้องมีสี่จังหวะนะคะ ต่อไปเลขตัวล่างนี่คือเลขที่กำหนดว่าโน้ตตัวใดเป็นเกณฑ์นับหนึ่งจังหวะนะคะ ถ้าข้างล่างเป็นเลขหนึ่งนะคะ โน้ตตัวกลมมีเกณฑ์ในการนับจังหวะหนึ่งจังหวะ ถ้าข้างล่างเป็นเลขสอง ตัวขาวเป็นเกณฑ์นับหนึ่งจังหวะ ถ้าข้างล่างเป็นเลขสี่ ตัวดำเป็นเกณฑ์นับหนึ่งจังหวะ ถ้าข้างล่างเป็นเลขแปด ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเป็นเกณฑ์นับหนึ่งจังหวะ และข้างล่างเป็นเลขสิบหกนะคะ ตัวเขบ็ตสองชั้นเป็นเกณฑ์นับหนึ่งจังหวะนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องการอ่านโน้ตเพลงนะคะ ผู้อ่านต้องรู้ระดับเสียงสูงต่ำนะคะของตัวโน้ตที่บันทึกลงบรรทัดห้าเส้นนะคะ แล้วจะทำให้เข้าใจนะคะในในการอ่านโน้ตมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวจะมาดูนะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการอ่านโน้ตเพลงสากลนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ ประกอบไปด้วยนะ เพลงที่คุณครูมาก็คือเพลง London Bridge นะคะ อ่า แล้วคุณครูมีนี้ อ่า ตัวอย่างกุญแจประจำหลักซอนนะคะ ตั้งแต่โด นะคะ ถึงโดสูง โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูก่อน สี่ สี่ แสดงว่าในห้องนี้มีสี่ อ่า สี่จังหวะนะ ห้องหนึ่งสี่จังหวะ อ่ะ ลอน L O N ลอนนะคะ คาบเส้นที่สองเรามาดูก่อน คาบเส้นที่สองเสียงอะไรนะ อ่า กุญแจซอนจำให้ได้เลยนะคะ คาบเส้นที่สองเสียงซอนนั่นเอง อ่า ได้ละ ลอนคือเสียงซอน ต่อไปในช่องที่สองเสียงอะไรคะ ลา ใช่ไหม ดูหัวตัวโน้ตนะคะ นักเรียนเวลาจะดูเทียบค่าตัวโน้ตให้ดูหัวตัวโน้ตนะ ว่าเขาอยู่ในช่องหรือคาบเส้นใดนะคะ อ่า ได้ละ ลาละนาดอนบิช คาบเส้นที่สองตอบได้เลยค่ะ กุญแจซอน ก็เสียงซอนนั่นเอง ต่อไปในช่องที่หนึ่ง อ่า ช่องที่หนึ่งเสียงฟออาฟานะคะ ต่อไป คาบเส้นที่หนึ่งเสียงมี ในช่องที่หนึ่งเสียงฟาแล้วค่ะ แล้วก็คาบเส้นที่สองตอบได้เลย อ่า เป็นโน้ตตัวขาวดังนั้นสองจังหวะใช่ไหมคะ คาบเส้นที่สองเสียงซอน ได้ละ ลอนคือซอนใช่ไหมอ่ะ ซอนลา ซอน ฟา มี ฟา ซอน อ่า ได้แล้ว ต่อไปบรรทัดที่หนึ่งผ่าน บรรทัดที่สองนะคะ คำว่าฟา อ่า for ค่ะ for อ่า อยู่ใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ ใต้เส้นที่หนึ่งคือเสียงอะไร รอเอเร อ่า เร ตัวต่อไป คาบเส้นที่หนึ่งเสียง เราไปดูค่าตรงนี้ คาบเส้นที่หนึ่งเสียงมี โน้ตอาจจะไม่เหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร เราดูที่หัวตัวโน้ตนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งใด เรมีแล้วนะคะ ต่อไปดาว ในช่องที่หนึ่งคือเสียงฟา เรมีฟา ต่อไปนะคะ คาบเส้น อ่า คาบเส้นที่หนึ่งนะคะ มี ในช่องที่หนึ่งเสียงฟา และคาบเส้นที่สองเสียงซอน อ่า ไม่ยากเนาะ อ่า ต่อไปบรรทัดที่สองจะออกเสียงว่า เร มี ฟา มี ฟา ซอน อ่า ผ่านแล้วนะคะ ต่อไป เรามาอ่านค่าโน้ตต่อนะคะ คำว่าลอน คาบเส้นที่สองตอบได้เลยค่ะ คุณจะไปทำหลักซอน คาบเส้นที่สองเสียงซอน ในช่องที่สองเสียง ลา คาบเส้นที่สองเสียง ซอน ในช่องที่หนึ่งเสียง ในช่องที่หนึ่งคือไหนนะ คือเสียงฟานั่นเอง และคาบเส้นที่หนึ่ง เสียงมี ในช่องที่หนึ่ง ในช่องที่หนึ่งเสียงฟา และคาบเส้นที่สองกุญแจประจำหลักซอนเสียงซอนนะคะ อ่ะมาทวนนะคะ บรรทัดที่สามซอนลาซอนฟามีฟาซอนอ่าเหมือนบรรทัดแรกเลย London Bridge is falling down อ่าต่อไป my ใต้เส้นอ่าใต้เส้น เรนั่นเองนะคะ คาบเส้นที่สองตอบได้เลยง่ายๆเลยว่าเสียงซอน ต่อไปคาบเส้นที่หนึ่งเสียงมี และสุดท้ายเส้นน้อยข้างล่างเลยนี่ตัวนี้ เสียงดอโอโดนั่นเองค่ะ อ่ะบรรทัดที่สี่ก็จะเป็น เล ซอน มี โด อ่าโอเค ทีนี้เวลาท่องโน้ตก็จะเป็นซอนลาซอนฟามีฟาซอน เลมีฟา มีฟาซอน ซอนลาซอนฟามีฟาซอน เล ซอนมีโด อ่าโอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ บทเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปดูหนังสือศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ ไปฝึกทำแล้วก็ อ่านค่าโน้ตบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเกิดความชำนาญนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้นักเรียนติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ของ Kru Biw นะคะ เค อาร์ ยู เว้นวรรคนะคะ บี ไอ ดับเบิลยู นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ